สวัสดีครับทุกท่านไทอุดรมาและเด้อ นี่ วันนี้ทีมช่างเพิ่นก็มาแล้ว เห็นไหมนี่ กำลังสิติด เชิงชายมั้งเนี่ยเนาะ ข้างบนนะเพิ่นยิง เหล็กไว้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเพิ่นจะติดยังไง นี่ตรงนี้ก็อีกมุมหนึ่งที่เพิ่นกำลังติด เชื่อมเหล็ก เอาใส่อันเชิงชายหรือไหม รอบๆเลยเด้อเดี๋ยววันนี้ก็น่าจะขึ้นเชิงชายเสร็จแล้วก็ นาสีเฮ็ดลูกกงลูกกงด้านบนนั่งนาสีแล้วอีดอกมันลูกกง เดี๋ยวเรามาดู ตามดูเรื่อยๆว่าเสร็จไหมลูกกงเราเพราะว่าขึ้นเพิ่นขึ้นโครงมาเลยเด้ นี่ ห้องน้ำเราเด้อนี่ตรงนี้ก็จะติดระแนง วันนี้เปลี่ยนจากพี่ช่างไฟกลายเป็นช่างยิงระแนงแล้ว ทำได้ทุกตำแหน่ง นี่แนวนี้เด้อเพิ่นกำลังขึ้นระแนงให้อยู่ เพราะว่าตรงห้องน้ำจะได้โปร่งอากาศจะได้ถ่ายเท จะได้มีแสงมันจะได้ไม่ทึบนำเห็นไหมเพิ่นกำลังจะยิงแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ความสวยงามจะออกมา ตอนที่ยิงเสร็จเด้อน่าจะฟินเลยแหละเขาบอก นี่ส่วนด้านนี้ก็ไม่ใช่ผู้ชายที่ทำเป็นนะงานปูนน่ะ ผู้หญิงเพื่อนก็เก่งเด้อเพื่อนเห็นปะ เพื่อนก่อของเพื่อนได้เป็นไอ้นั่นทั้งก่อทั้งฉาบเลยเพื่อนเห็นปะเพื่อนน่ะ ฝีมือมาก ทำได้ทุกหน้าที่ ตกยังมือแรกมากก็เป็นอันแม่บ้าน ช่วงเช้าช่วงบ่ายการทำงานโอ้คักคัก นี่ตรงนี้ด้านบนก็เพื่อนก็ขึ้น แนว ขึ้นโค้งไว้แล้วจะยิงอัน ลูกกงไหม ลูกกงรอบระเบียงกลางนานี่ไหม เพื่อนฝั่งนู้นเพื่อนก็ขึ้นไปครึ่งหนึ่งแล้ว ตอนนี้เพื่อนก็แต้มขึ้นโครงไอ้ ระเบียงไว้ ข้างบนก็เชิงชาย นี่ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเพื่อนยิงระเบียงน่าจะออกมาสวยเลยแหละนี่ส่วนพี่ปุ้ยก็ ถ้าเป็น อันนั้นก็ปรุงอาหาร ผสมปูนให้ไอ้นั่นมันจะได้เข้มข้น สั่งได้จะเอาเข้มเอาเหลวพี่ปุ้ยจัดได้หมดแม่นบ่พี่ปุ้ย
ครับผม
จัดได้ทุกอย่างจะเอาเหลวจะเอาข้นจะเอาแบบปูนฉาบปูนก่อสบายมาก
เว้ย
ลมมันเย็นมันบ้า
ลมมันเย็น
อะไรหาว
เลยหาว
ไปเข้าไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน
อ๋อเดี๋ยว
ตรงนี้ก็ จะเป็น ใต้ถุนโรงครัวเราเด้อตรงนี้เป็นชานโล่งไว้เก็บของเก็บโน่นเก็บนี่เก็บอุปกรณ์ในครัวเราพื้นที่ได้เยอะ ใช้สอยเยอะ
ดูเนี่ย
เห็นไหม เราก็จะใส่ไอ้นั่นเข้าไปเด้อเขาเรียกอะไรล่ะไอ้บล็อกแก้ว
ลูกแก้ว
ลูกแก้วลูกแก้ว
อย่าไปบอกอย่าไปบอกลูกแก้ว
ยังดีนะที่เราใส่ลูกแก้ว ถ้าเราใส่ข้อแก้วเข้าไปเนี่ยโอ้ยใหญ่กว่าลูกแก้วอยู่ฮา นู่นตรงนู้นคือเหล็กท่อนสั้นๆเด้อเราเอามาตัดเอามาต่อมันใช้ประโยชน์ได้ทุกเส้น นี่เห็นบ่ ทีมช่างเพิ่งกำลังตัดกำลังจะต่อให้ไว้ใช้งานได้ นี่ อันนี้ก็จะขึ้นอีก ล็อกหนึ่ง โครงระเบียง ฝั่งนู้นเสร็จแล้ว ฝั่งนี้ก็เสร็จแล้วนี่ เหลือ ตรงนี้ ตรงนั้นก็กำลังจะขึ้น รับรอง วันนี้เสร็จแน่นอนระเบียงกลางนาเรา เมื่อวานก็มานั่งล่องมานั่งเบิ้งเลยได้เมื่อวาน ได้บรรยากาศชิวๆขนาดเลย ฝนตกลิ้นไหม นั่งเบิ้งฝนตกลิ้น แล้วการ <coughs> นั่งย่อนขา โอ้ยสบายเลย นี่ เจอปะ อยู่ข้างล่างเหรอมั้ง โอเค ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่รับชมคลิปให้พี่นัทกับพี่เพชรเด้อ เจอกันคลิปหน้าเด้อจะถ่ายให้ดูบ่อยๆเด้อไปแล้วบ๊ายบาย